สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับจินตนาพาม่วนสวนแซ่บอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็มากินอีกแล้วพี่น้องกินอีกแล้วกินซุมื้อนะคะ พบพ้อกับผลไม้ตามฤดูกาลทุเรียนค่ะข้าวเหนียวทุเรียนค่ะนะคะมื้อนี้เฮ็ดเองเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายขั้นตอนในการเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ใส่ราดนะคะ เอาไปกวนกับกะทิเด้อพี่น้องมันแฮงแซ่บอีหลี เป็นหยังคือว่าแซ่บสะของเฮ็ดเองนะคะอ่ะพี่น้องบ่เว้าหลาย ราดกันไปเลย กินไปเลยมื้อนี้กินให้อ้วนกันไปเลยนะคะ โอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อใส่ซ้อนใส่ซ้อนเบิ่ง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 อืมเดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งเด้อตอนแบบว่า โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮงอุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยเนื้อจุกๆเลย เอาไว้ซะก่อนอย่ามันเบิด โอ้ยเนื้อแบบจุกๆพี่น้อง เบิ่งทุเรียนล้วนๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นกลิ่นอายไหมความร้อนโอ้ยเป็นตาแซ่บแฮงถ้ากินเบิดนี่เป็นตาอ้วนแฮงพี่น้องอ้วนคักๆข่อยนี่อ้วนอีหลีอุ้ยฮ้อนแฮงเด้อเบิ่งจากทรงผมแล้วเนี่ยฮ้อนอีหลีเด้อพี่น้อง มาบ่เว้าหลาย มากินกันเลย มันสิบ่ฮ้อนดาดปากบ่ฮึ <laughs> ซิมเบิ่งอันนี้ซะก่อนเนาะโอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บนึง ผมผมอืมแซ่บแฮงแซ่บอีหลีโอ้ยอืมอืมเอาเนื้อใส่ เอาเนื้อมันใส่ อืมอืมแซ่บเสือบอกว่าฤดูกาลเนี่ยครั้งแรกเลยนะที่ได้กินทุเรียน ทุเรียนถือแห้งด้วยเนี่ย ซื้อมาได้ถูกมากเลยนะคะ ซื้อมาได้ถืออีหลีอืมแบบจุกๆเลยพี่น้อง อีกคำหนึ่งผู้ใดว่าท่านได้กินฝากไปหากินเด้ออืมแซ่บหลาย ข้าวเหนียวนี่ก็มูนเองเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวมูนใส่กับ อะไรนะ มา มากับดอกอัญชัน มันถึงเป็นสีม่วงนะคะพี่น้อง อุ้ย อืม จุกจุกจุกอีหลี จุกจุกมากเลย หิวข้าว อือหือ สุดยอดเลยอ่ะ แบบนี้ก็แซ่บได้ล่ะ อืม ผู้ใดบ่ทันไปหากิน ไปหากินเด้อ ส่วนจินตนาเนี่ย ได้มาถือกอยู่เด้ โลละเก้าสิบเก้าบาท แซ่บหลาย อืม อยากเฮ็ดแบบขั้นตอนนะนะ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่ากะ เดี๋ยวขอ ขอจัดแจงสถานที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อืม เบิ่งเบิ่ง ใส่กับบักทุเรียนคักๆ ขอสักคำ บ่จุใจ ขออีกมันเหลือ อ้าว สุดยอด มา อุ้ยแซ่บแฮง อืม มันน้ำกะทิ อืม ความอ้วนถามหาแท้นะ ทุเรียน เอ่อ ตัวนี้นะเอามาเฮ็ดกวนหลายเด้อค่ะ เพราะว่ามัน มันสุก มันสุกนะคะ แต่ถ้าถามว่ามันกรอบนอกไหม มัน มันก็กรอบอยู่นะคะ กรอบอยู่ พี่น้อง กรอบอีหลี หืม จุกจุก ขนาดเปิดแอร์ได้นี่ยังร้อน จักร้อนส่ำใด ร้อนโพดร้อนโพร้อนจนบ่อยากออกไปไสพี่น้อง มันร้อนหลาย หืม ผมนี่ก็บ่เป็นใจซะเหลือเกิน มันร้อนพี่น้อง ร้อนจนได้มัดผมน่ะเอา คิดเบิ่ง หืม จะเบิดแล้ว อุ้ยเหงื่อแตก เหลือทุเรียนอยู่สามตอน กินต่อบ่ไหวพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บอีหลี เอาเป็นว่าค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าสิมาพบพ้อกับอิหยังนั่น คอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้นำกันแล้วกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จินตนานำกันแล้วกันนะคะ มื้อนี้คลิปนี้ กะไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย